เนี่ยนะครับไอตอนลงมาเนี่ยเชื่อผมไหม จะมีแต่ข่าวแย่ครับแล้วทำให้คุณเนี่ยโอ้โหกลัวนะครับแล้วเนี่ยนะตอนเนี้ย เขาจูบปากกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันแทบจะยากมากที่จะมองทองขึ้นใช่ไหมสมมติทองลงมาอย่างเงี้ยมันก็ดูแต่ข่าวมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคุณก็เจอแบบนั้นแหละแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าคุณเป็นสายถือยาวหรืออยากจะเก็บอยู่แล้วนะตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกามากนะครับคือเราอยากทำอะไรเราเก็บไปก่อนแทนที่คุณจะสมมติตอนแรกคุณมั่นใจจะซื้อเต็มใช่ไหมอาจจะด้วยข่าวเนี่ยข่าวมันแย่คุณก็อาจจะลดลงนะครับเหลือสัก 30-40% เอาที่คุณสบายใจอ่ะถ้าคุณไม่สบายใจแบบมากๆอ่ะแต่แผนคุณยังไงอ่ะผมก็อยากให้ไม่อยากให้กลัวมากนะครับเพราะจริงๆเราไม่รู้ว่าสมมติว่ามันมาจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะดีดแรงไปอย่างที่ผมว่าก็ได้เพราะมันสวนจริง
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Gold2Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ intergold นะครับณตอนนี้ราคาทองคำก็หลุด 51,000 มาแล้วนะครับก็คงเข้าใกล้สู่ 50,000 นะครับอีกครั้งหนึ่งคงไม่ได้ยากอะไรนะครับคำถามไม่ใช่ว่า 50,000 จะมาไหมนะครับตอนนี้ถามว่าจริงคำถามที่ถูกต้องจริงๆคือถ้า 50,000 มาเนี่ยคุณจะทำอะไรนะครับเพราะเราก็จริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาหรือไม่มานะครับเราเห็นนะตอนนี้เนี่ยสหรัฐกับจีนเนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือจูบปากกันเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนสามีภรรยานะครับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับวันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างวันนี้งอนพรุ่งนี้ดี <laughs> นะครับอีกวันหนึ่งงอนอีกแล้วนะครับทองคำก็โอ้โหอย่างกับรถไฟเหาะเลยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ได้บอกทุกท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยเลิกตามข่าวไปเลยนะครับถ้ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะฟันธงอะไรแล้วก็ไม่อยากจะมองแบบเอาราคาไปอิงอยู่กับว่าอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวคงจะดีกันนะเดี๋ยวคงจะดีกันทองเดี๋ยวลงนะเดี๋ยวสักพักถ้าผมบอกว่าเดี๋ยวเขาไม่ดีกันเดี๋ยวทองไม่จะขึ้นเราก็ถูไปไปมาๆมันก็ปวดหัวใช่ไหมครับผมก็เลยเน้นทางเทคนิคไปนะครับแล้วก็ที่ผมบอกมาตลอดนะครับว่าคนที่ติดดอยหรือคนที่อยากจะรอซื้อหรืออะไรเนี่ยครับในเดือนนี้ผมว่ามันเป็นเดือนที่โอเคมากๆนะครับเพราะว่ากราฟรายเดือนของเขาเนี่ยเขายังปิดเขียวอยู่นะครับเดือนพฤษภาเนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะลงหรือไม่ลงนะครับคือต้องรอปิดเดือนนะครับแต่ถ้าตามกราฟทั่วไปตามเทคนิคทั่วไปเนี่ยเห็นสัญญาณปิดบวกแบบนี้ สัญญาณปิดบวกนี้ยังไงนะครับเดือนพฤษภาเรามองขึ้นไปก่อนถ้าเดือนพฤษภาเขาปิดสีแดงหรือปิดเขียวเล็กๆอ่ะนั่นค่อยว่ากันแต่ถ้ายังไม่เนี่ยผมเลยบอกว่า กลางถึงปลายเดือนเนี่ยน่าสนใจที่ราคาทองเนี่ยจะสามารถขึ้นใหญ่ได้ แต่ต้นถึงกลางเดือนเนี่ยตอนแรกที่ราคาขึ้นไปนะครับผมก็ออกคลิปไปเลยว่าผมว่ามันไม่น่ารีบขึ้นนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าผมมองด้วยทางเทคนิคเนี่ยแล้วมองว่าเดือนพฤษภาทั้งเดือนต้องขึ้นใช่ไหม ถ้าผมเป็นเจ้าหรือผมเป็นใครที่จะดันราคาผมจะไปดันตรงปลายเดือนเพราะอะไรรู้ไหมครับพอถ้าดันต้นเดือนเหมือนล่าสุดเนี่ยก็คือโดนอาจจะโดนเมาอย่างเราเนี่ย take profit ขายทำกำไรหรือเจ้าอีกที่ใหญ่กว่าตกมาก็ได้ดังนั้นนะครับ ถ้าไปทำตรงช่วงปลายเดือนหรือใกล้ปิดแท่งเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคทั่วไปเลยนะใครเป็นสายแท่งเทียนนะใกล้ปิดแท่งนะครับหรือถ้าเป็นรายเดือนก็คือประมาณกลางถึงปลายเดือนเนี่ย พอราคามันดันมาได้แบบใกล้สุดแล้วอ่ะมันยากครับที่ราคาจะโดนตบแบบแรงๆได้อันนี้พูดถึงในกรณีทั่วไปนะแต่ในตอนนี้โอเคแหละด้วยข่าวด้วยอะไรอ่ะบางที100-200เหรียญก็โดนตบมาได้ภายในวันสองวันมันก็เป็นไปได้ถูกไหมแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าคุณดันแบบกลางถึงปลายเดือนดันไปสุดเลยนะ เหลืออีกไม่กี่วันจะปิดเดือนแล้วถ้ากราฟมันแบบมันยังเขียวอยู่อ่ะยากที่จะทำให้กลายเป็นสีแดงนึกออกไหมคือมันต้องใช้พลังงานเยอะใช้เงินเยอะมากต้องออกข่าวนู่นนี่นั่นเพื่อให้คนเนี่ยเป็นไปตามนั้นกว่า จะดันสวนมาแบบตลอดทั้งเดือนได้อ่ะอันนั้นก็คือเป็นเหตุผลของผมที่มองว่าตัวทองคำเนี่ยไม่ได้รีบขึ้นกับอันที่สองนะครับก็คือตัวนี้ นะครับใครได้ดูตามผมมานะผมบอกในทาง Elliott Wave เนี่ยนะครับว่าตัวนี้นะครับมันเป็นในทาง A B แล้วก็เดี๋ยวการจะลง C เนี่ยนะครับมันดูสวยมากนะครับมันถ้าใครเป็นสาย Elliott Wave เนี่ยตรงนี้ต้องเบสแล้วนะครับแล้วมันพอดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับตรงบริเวณ 50% เนี่ยนะครับเขามาพักพอดีนะครับดังนั้นมันขาดด่าน 38.2 หรือ 61.8% นะครับสองด่านนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นแฟตกลายเป็นซิกกลายเป็น sideway นะครับในการพักตัวแล้วมันก็จะขึ้นต่อได้คำถามคือเนี่ยถ้ามัน C ลงมาจริงๆเนี่ยที่ประมาณ 3,160 เหรียญเนี่ยหรือที่ผมบอกว่านะครับถ้าเงินบาทเป็นใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะ 3,160 เหรียญมันจะเท่าประมาณ 50,000 นะครับมันจะเท่ากับ 50,000 พอดีนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่คุณเนี่ยสามารถ รอซื้อได้นะครับรอซื้อได้แล้วคือคำถามคือ เฮ้ยโเชื่อผมไหมไอ้จังหวะที่มันลงมาจริงๆนะ ไม่มีข่าวดีให้คุณเห็นหรอกครับ มันจะมีแต่ข่าวแย่ครับสมมติ A B C มานะ A C ตรงเนี้ยนะครับลงมาเนี่ยผมวัดให้นะ 3,160 หรือเท่ากับ 50,000 นะครับ โป๊ะเข้าไปเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับไอตอนลงมาเนี่ยเชื่อผมไหม จะมีแต่ข่าวแย่ครับแล้วทำให้คุณเนี่ยโอ้โหกลัวนะครับแล้วเนี่ยนะตอนเนี้ย เขาจูบปากกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันแทบจะ แทบจะง่ายๆว่าแทบจะ ยากมากที่จะมองทองขึ้นใช่ไหมสมมติทองลงมาเงี้ยมันก็ดูแต่ข่าวมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคุณก็เจอแบบนั้นแหละแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าคุณเป็นสายถือยาวหรืออยากจะเก็บอยู่แล้วนะตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกามากนะครับคือเราอยากทำอะไรเราเก็บไปก่อนเพราะถ้าเราถือยาวเนี่ยคุณคิดง่ายๆนะจาก 55,000 เนี่ยนะครับ เราเห็นมากสุดประมาณ 55,000 นะลงมา 50,000 เนี่ยลงมา 5,000 กว่าบาทลงมา 10% เนี่ยเยอะมากนะทุกท่านนะ ลงมา 10% สำหรับคนที่จะซื้อทองอยู่แล้วหรือตกรถตอน 30,000 53,000 54,000 ไม่กล้าซื้อเพราะแพงไปใช่ไหมมันลงมา 50,000 แล้วเนี่ยมัน 10% แล้วทุกท่านมันเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็อย่าไปแบบอย่าไปกลัวมากนะครับแต่กลัวได้นะแทนที่คุณจะสมมติตอนแรกคุณมั่นใจจะซื้อเต็มใช่ไหมอาจจะด้วยข่าวเนี่ยข่าวมันแย่กับตัวทองคำมากคุณก็อาจจะลดลงนะครับเหลือสัก 30-40% เอาที่คุณสบายใจอ่ะ ที่แต่คือถ้าคุณไม่สบายใจแบบมากๆอ่ะแต่แผนคุณยังไงอ่ะผมก็อยากให้ไม่อยากให้กลัวมากนะครับเพราะจริงๆเราไม่รู้ว่าสมมติว่ามันมาจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะดีดแรงไปอย่างที่ผมว่าก็ได้เพราะมันสวนจริงแต่อีกทางนึงก็เหมือนกันนะสมมติมาเนี่ยมัน RR ก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันดังนั้นตรงเนี้ยถ้าใครกลัวนะถ้าใครกลัวหรือใครจะซื้อเต็มก็ตามผมให้กลยุทธ์แบบนี้นะครับทุกท่านนะสำหรับใครที่เป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นหรือเก็บยาวด้วยนะผมให้อย่างนี้สมมติว่าบังเอิญมันลงมานะครับบังเอิญนะเพราะผมไม่รู้มันจะลงมาอาจจะดีตั้งแต่ 3,200 ตรงไซด์เวย์นี้ก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับสมมติมันลงมานะครับไม้แรกอ่ะซัดไปก่อนสัก ไม่เกิน 50% เข้าไปตรงเนี้ย 3,160 3,170 คุณเฉลี่ยไปเอาให้ไม่เกิน 50% เพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมาตรงนี้ใช่คนเขาเห็นว่ามันมีฟีโบมันมีแนวรับมันอาจจะรับไม่อยู่ก็ได้ด้วยข่าวด้วยอะไรถูกไหมมันอาจจะร่วงไปก็ได้ถ้ามันร่วงเนี่ยคุณจะได้มีเงินเหลือนะครับคุณจะได้มีเงินเหลือไอ้ที่ 50% ที่เหลือเนี่ยคุณอาจจะปล่อยจอยไม่สนแล้วไปเข้าอย่างอื่นแทนทองสงสัยไม่ขึ้นแล้วไม่เป็นไรติดดอย 50% พออย่างน้อยคุณเจ็บไม่เยอะนึกออกไหมอันนี้คือเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเอาถ้าคุณไทยมันขึ้นต่อทำไงครับขึ้นต่อเนี่ยดีเพราะอะไรครับเพราะมันจะ confirm ว่าตรงเนี้ยคนมองเหมือนกันเจ้ามองเหมือนกันคนก็ซื้อเหมือนกันนะถ้ามันมีแรงซื้อขึ้นมาเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยเราซื้อตามครับแพงหน่อยไม่เป็นไรนะครับแพงหน่อย 50,500 50,400 50,600 แพงหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าตรงนี้มันมีแรงซื้อขึ้นมาแล้วนะมันมีโอกาสขึ้นต่อยาวๆได้เลยนะครับมันสวยมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็แบ่งไปสัก2ขยักหรือ3ขยักก็ได้ขั้นแรกขั้น2ขั้น3นะครับประมาณนั้นนะ อันนี้มันจะเล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็กันเหนียวไว้ด้วยเพราะจริงไม่มีใครรู้หรอกนะครับคนก็ลองมีเยอะผมซาวเสียงมาหลายคนก็รอผมก็รอเหมือนกันนะครับรอจริงไม่รู้ว่าตอนมาเนี่ยจะโดนใครทำร้ายหรือเปล่าเนาะ <laughs> เพราะจริงแล้วนะเพราะจริงถ้าตัดตรงนี้ออกไปนะครับเวลาตอนที่กราฟมันหลุดตรงเนี้ย Dow Theory มันเสียไอ้กราฟเนี้ยมันจะเสียทรงครับ กราฟขาขึ้นตรงนี้มันจะเสียทรงมันอาจจะได้พักได้ลึกมากๆเลยแต่ว่าบังเอิญว่า 3,160 เหรียญเนี่ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจพอดีนะครับก็เลยว่ามันก็น่า bet แหละน่า bet น่าอะไรนะครับประมาณนั้นเนาะ แต่ก็เราก็บอกไปแล้วนะครับว่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่าจะยังไงนะครับณตอนนั้นนะครับข่าวอาจจะแย่มากๆเลยเนาะแต่พอราคามันดีดนะเชื่อผมไหมสมมุติว่าราคาลงไปแล้วมันดีดตรงนั้นนะมันก็มีประเด็นให้เล่นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียอาจจะขยายความขึ้นไปนะครับไม่จบไม่สิ้น อินเดียปากีขยายไปรอบข้างอะไรเงี้ยมันได้หมดนะครับคือถ้าราคามันขึ้นน่ะเชื่อผมเหอะมันมีข่าวให้คุณเล่นให้คุณได้เชื่อไปทางนั้นอยู่ดีถึงตอนนี้ข่าวมันจะดูแย่ใช่ไหมสงครามการค้ามันจบอ่ะแต่พอราคามันเปลี่ยนเดี๋ยวมันก็มีข่าวเองแหละนะครับผมก็เลยอยากว่าไม่อยากให้กลัวมากคำถามนะครับไม่ใช่ว่า 50,000 จะมาไหม นะครับ ถ้ามาแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกมันจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าคุณไม่เตรียมแผนอะไรมาเลยเนี่ยแล้วมันวันนี้พรุ่งนี้มันมาเนี่ยคุณตั้งรับไม่ทันถูกไหมหรือบางคนเนี่ยอาจจะเก็บเงินอยู่ในรูปอะไรบางอย่างนะครับที่เปลี่ยนยากนะครับไม่ได้เตรียมใจมาซื้ออย่างเงี้ยพอลงมาจริงซื้อไม่ทันก็มีดังนั้นเนี่ยวางแผนไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามาแล้วจะทำยังไงแล้วถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรถูกไหม มาแล้วคุณจะทำอะไรอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดนะ ตามนั้นนะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรนะตัวข่าวเนี่ยนะครับ ตัวข่าวนะครับ ตัวข่าววันนี้ไม่มีอะไรนะพรุ่งนี้มี PPI เมื่อวานมี CPI มาแล้วนะเมื่อวานมี CPI มานะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อปรากฏว่าก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่เพิ่มน้อยกว่าคาดนิดหน่อย แต่ตัว YOY เนี่ยก็ถือว่าลดลงถือว่าดีนะมันก็ถามว่าเป็นยังไงนะครับก็ไม่ค่อยดีกับทองนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันสูงมากขึ้นเนี่ยทองมันก็ดูดีขึ้นในระยะยาวเนาะแต่ถ้าเงินเฟ้อมันต่ำลงเนี่ยตัวหุ้นตัวอะไรมันจะวิ่งแรงนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าตัวหุ้นเนี่ยนะฮะ ตัวหุ้นนะครับหุ้นสหรัฐนะครับ ดีดขึ้นมาเลยนะครับรุนแรงนะครับ ดีดขึ้นมารุนแรงเลยนะฮะตัวหุ้นสหรัฐนะ ขึ้นมารุนแรงเลยหลังจากเขาดีลอะไรได้หลังจากที่เขาจูบปากกันได้นะหุ้นจีนเป็นไง หุ้นจีนก็ดีดขึ้นมานะคือทุกอย่างดีหมดเลยทุกท่านเห็นไหมทุกอย่างดีหมดเลยนะครับสงครามการค้าจบลงไปการเมืองมันดูเบาลงขึ้นก็ดูดีนะครับดูดีไปหมดนะครับผม ดูดีไปหมดนะ ตัว dollar index นะครับก็มี rebound มาบ้างนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรนะ ไหนขอดูค่าเงินบาทสิ เงินบาทนะครับเงินบาทยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ยังอยู่ในกรอบอยู่นะฮะ อยู่งี้นะครับ33อาจจะได้มากสุดประมาณ 33.7 นะครับ 33.8 ประมาณนี้นะเพราะมัน rebound มาแล้วนะครับคิดว่ายังวิ่งในกรอบนี้อยู่นะครับคือถ้าทองมันร่วงจริงอ่ะเงินบาทน่าจะอ่อนมาช่วยนะในจังหวะนี้นะครับประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ นะครับข่าวนะครับก็ไม่เรียกเมื่อกี้ไปเรียบร้อยแล้วนะต่อมาเนี่ยเห็นไหมยังมีเรื่องซีเรียซาอุดิอยู่นะคือผมบอกเลยว่ามันสามารถมีข่าวใหม่ได้เสมอนะครับมันไม่ใช่ว่าสงครามการค้าดูจบดูอะไรชิวๆไปแล้วมันจะไม่จบมันจะง่ายขนาดนั้นนะมันอะไรก็ได้นะครับคือนะตอนนี้โอเคดูทองมันก็ดูรับข่าวไม่ค่อยดีมานะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะคุณครับ ปีที่แล้วจาก 33,000 ขึ้นมา 55,000 คุณนะครับ 22,000 บาทนะครับภายในปีเดียวนะครับ คุณจะเอาอะไรอีกนะ <laughs> ถ้ามันจะร่วงมันจะพักตัวก็ปล่อยเขาไปเถอะนะครับแต่ในทางเทคนิคผมก็ยังแบบมองว่ามันยังพอได้อยู่นะในเดือนนี้นะในเดือนพฤษภานะครับยังพอลุ้นได้อยู่ประมาณนั้น อ่ะนะครับก็ในดูระยะสั้นกันบ้างนะ ระยะสั้นนะครับ โอเคนะครับ ระยะสั้นนะครับตัวราคาทองคำเนี่ยคือเราจะสังเกตนะครับผมขอเอากราฟใหม่ดีกว่านะฮะ อ่ะนะครับ คือนะครับรายวันเนี่ยนะครับตอนที่เขาลงมาทิ้ง gap มาเนี่ยนะครับเปิด gap มานะครับอันนี้น่าสนใจนะ gap ยังไม่ปิดนะครับอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่คนถ้าอยากจะลุ้นแบบทองขึ้นทองอะไรนะตรงนี้อาจจะลุ้นได้นะก็คือลุ้น gap ไม่ปิด gap ไปปิด gap นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่า gap อันนี้มันเป็น break away นะครับมันเป็นการที่ร่วงแรงอ่ะนะครับเป็น gap break มาเลยนะครับมันอาจจะปิดนานหน่อยนะครับผมเลยมองว่าถ้ามันมีแรงซื้อขึ้นมาไอ้ gap บ้าเนี่ยน่าจะปิดได้นะครับน่าจะลุ้นได้พอสมควรแต่เราเห็นแล้วว่าสัญญาณรายวันเนี่ยพอลงมาปั๊บเขียวมาปุ๊บนะถ้าตรงนี้มันใช้การได้จริงนะมันขึ้นแล้วทุกท่านวันนี้มันขึ้นไปแล้ว วันนี้มันควรขึ้นไปแล้วแต่วันนี้มันไม่ขึ้นนะครับก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับที่ตัวทองคำเนี่ยมันอาจจะมีการพักตัวต่อหรืออะไรได้นะ แค่นั้นเองนะครับสำหรับรายวันนะครับ ในทางระยะสั้นใน1ชั่วโมงนะครับอันนี้เราเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยมันฟอร์มเป็นตัวขาลงนะเนี่ยเห็นไหมมันฟอร์มขาลงอยู่นะตรงนี้มันมี trend ลุง trend line ป้องแบบกันอยู่นะอันนี้ก็น่าระวังเป็นพิเศษนะครับก็ผมมองว่าน่าจะมี new low ในสัปดาห์นี้นะครับก็ใครที่รอซื้อราคาถูกอยู่เนี่ย ก็อาจจะลุ้นได้นะครับตรงนี้ยังไม่ต้องรับอะไรนะแถว 3,200 3,000 อะไรยังไม่ต้องรับอะไรนะผมจะรอหลุดนะครับแต่ว่าถ้าใครจะรับก็ได้นะถ้า 3,200 มันมาแล้วราคามันดี 50,500 อย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกานะครับจัดไปได้เลยนะครับตามสะดวกนะโอเคนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคือทุกอย่างมันไม่มีอะไรอ่ะคือ key point สำคัญนะครับอ่ะสรุปนะสำหรับวันนี้นะครับ มันไม่สำคัญว่า 50,000 จะมาไหมคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือถ้ามา 50,000 มาแล้วคุณจะทำอะไรคุณจะซื้อเพิ่มคุณจะไม่เล่นคุณจะอะไรอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญกว่าเพราะเราไม่รู้หรอกมันจะมาหรือไม่มาแต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมแผนไว้นะครับแล้วถ้าบังเอิญมันมาแล้วคุณแบบ ตกใจนะตอนนั้นยังไม่ทันตั้งตัวคุณอาจจะพลาดโอกาสไปก็ได้นะตอนนี้โอเคข่าวทองคำเนี่ยมันไม่ค่อยดีสงครามการค้ามันดูจะราบรื่นลงไปแต่ก็ผมก็บอกแล้วถ้าราคามันขึ้นน่ะเดี๋ยวมันก็มีข่าวมาให้คุณเล่นนะครับไม่ยากหรอก <laughs> ในตลาดนี้นะครับตามนั้น อ่ะโอเคนะครับหลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้ละกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีไลฟ์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ